Mambo IT สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆนะคะไป เรียนรู้นะคะวิธีการ ลบข้อความนะคะในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชัน LINE แอปพลิเคชัน Facebook นะคะ หรือว่าจะเป็นแชทการสนทนาต่างๆเลยนะคะ มีวิธีการลบอย่างไรนะคะ ลบยังไง ลบยังไงนะคะ ให้ข้อความของเราหมดไปในพริบตาเลยนะคะ โดยที่ว่าเราไม่ต้องไปลบทีละคำทีละประโยคนะคะ เสียเวลามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลบง่ายๆพร้อมกันเลยนะคะ ตัวอย่างในวันนี้นะคะ เราจะมาลบข้อความนะคะใน แอปพลิเคชัน LINE นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกนะคะ จะเลือกข้อความอันนี้ นะคะ แล้วก็ทำการ ส่งไปที่แชทสมมตินะ วางมาปุ๊บ นี่นะคะทุกคน เราไม่ต้องไปลบทีละคำทีละประโยคแบบนี้นะคะ เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปลบทั้งหมดเลย ให้ทุกคนคลิกค้างไว้นะคะ แล้วก็จะมีข้างบนนะคะทุกคน นี่นะคะ ตัวสีเขียวๆนะคะ ให้เราลากไปเลยนะคะ ลากไปจนสุดท้ายเลยนะคะ บางเครื่องนะคะ ถ้าเราคลิกค้างไว้นะคะ เขาจะเด้งขึ้นมาบอกว่าคัดลอกหรือว่า เลือกทั้งหมดนะคะ เราก็ทำการเลือกทั้งหมด แล้วก็ทำการลบนะคะ แต่ว่าบางเครื่องนะคะ อาจจะยังไม่ได้ อัปเดตนะคะ ก็อาจจะยังไม่มีนะคะ ก็ทำการลบแบบนี้เลยนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ลองไปลบดูนะคะ อาจจะทำให้เรานะคะ ประหยัดเวลานะคะในการที่เราจะ สนทนาในแชทต่างๆนะคะ กับเพื่อนของเรานะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Mambo IT ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ